สวัสดีครับผมบิ๊นโปรแรงครับที่ปรึกษาการขาย TeamB นะฮะ ที่ผมจะพาวันนี้คือตัวที่ธรรมดาตัวธรรมดาจะแต่งแบบนี้แต่เจ๋งกว่านี้นะ จะเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยครับกับ ตัวแทนของบริษัท S-Sporty กันครับตามมาเลยครับ อ่าตอนนี้ผมอยู่กับพี่ตัวแทนของบริษัท S-Sporty ครับชุดแต่งของเราที่เราจะพามาชมวันนี้นะฮะอ่าพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อมน S-Sporty ครับ
ครับพี่บนครับ
ครับผม
อ่าผมจะสอบถามชุดแต่งของพี่
ครับ
เขาว่าสวยมาก
ครับ
มันมีอะไรบ้างมันมีอะไรบ้างที่มันเจ๋งมาก
อ่างั้นเดี๋ยวเราพามาดูจากด้านหน้าก่อนเลยก็ได้ครับจากหน้า
ได้ครับ อ๋อตัวใหม่เลยใช่ไหมพี่
อ่าจะมีใช่ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับจะเป็นกระจังหน้า อันนี้
ตัวหนังสือด้วยใช่ไหมฮะที่มากับมัน
ใช่ อ๋อไม่ได้ อันนี้ตัวหนังสือไม่เกี่ยวครับจะเป็นสองชิ้นนี้
อ๋อเป็นกระจังหน้าตัวนี้นะครับ
ใช่สองชิ้นนี้จะเป็นสีดำเงาตัดด้วยเส้นแดง
โอ้สวยมากครับตัวนี้
จะครอบทับของเดิมเข้าไปเลยครับ
ครอบทับใช่ไหมฮะ
ใช่เราไม่ต้องไปถอดของเดิมอะไรจากรถออกเลยแล้วก็จะมาพร้อมกับตัวยูที่จะเป็นสีดำเงา
อืม อ๋อตัวยูตัวนี้นะครับ
ใช่ ใช่ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวยู
ตัวยูตัวนี้ครับท่านผู้ชม
ใช่
อ่า
ก็จะครอบทับเข้าไปเหมือนกันครับ
ใช่ตัวยูสีดำเงาเนาะเพื่อจะให้รับกับตัวกระจังหน้าเนาะ
ใช่ครับ
นะฮะ
ส่วนด้านล่างก็จะเป็นสเกิร์ตหน้า
สเกิร์ตหน้า
นี่เลยครับสเกิร์ตหน้า
สเกิร์ตหน้าโอ้โห
สเกิร์ตหน้าจะมาพร้อมพร้อมสีเดียวกับตัวรถแล้วก็จะตัดดำด้านแล้วก็จะมีเส้นแดงเส้นแดงตรงนี้
สีนี่สีเหมือนมากครับทำสีได้เหมือนมากเหมือนกับตัวรถไม่มีเพี้ยนเลยนะ
ครับผม
แล้วชุดแต่งนี่เขาดุมากครับเป็นตัวสเกิร์ตหน้าตัวนี้
ใช่จะเสริมจะเหมือนจะจะเหมือนลิ้นหน้ายื่นๆออกมานิดนึง
ใช่เหมือนคล้ายลินซิ่งอ่ะ
ครับผม
ใช่ตัวนี้นะ สวยมากครับเรามาดูด้านข้างกันครับ
ครับ
พี่พาชมหน่อยพี่มนต์ครับ
ได้ครับ
ด้านข้างเอาตัวตัวนี้ก่อน
ด้านข้างก็จะเป็นสเกิร์ตสีดำตัวรถตัดด้วยสีดำด้านแล้วก็เส้นแดงครับตัดด้วยเส้นแดง
ใช่ สเกิร์ตตัวนี้ที่ผมสังเกตคือเห็นเป็นมันมีสองเป็นสองชิ้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับเป็นสองชิ้น
มันจะแยกเป็นสองชิ้นใช่ไหมฮะ
ใช่จะมีสองชิ้น
งานละเอียดมากครับ แยกเป็นสองชิ้นนะ
สี่ประตูก็จะมีสองชิ้นส่วน space cab ก็เหมือนกันครับจะมีสองชิ้นเหมือนกัน
อ่าผมในโลโก้เขาบริษัทเขานะ
ใช่
S-Sporty
ใช่ส่วนด้านบนก็จะเป็นตัวครอบกระจกมองข้าง
ครอบกระจกโอ้
อ่าอันนี้จะเป็นงานครอบเข้าไปอีกทีหนึ่ง
ครอบกระจก
จะเป็นสีดำเงาแล้วก็ตัดด้วยเส้นแดง
ดำเงา นะครับ สวยมากครับสวยจริง
ครับส่วนด้านบนก็จะเพิ่มตัว
เออตัวนี้เนี่ยผมชอบตัวนี้เนี่ยเหมือนอย่างกับพวกไอ้นี่เลยอะ
อาจจะเป็นตัวครอบเสาอากาศ
ครอบเสาอากาศ
ใช่
มันก็ที่มันอยู่บนหัวกันดั้มอ่ะเป็นสีดำเงาหนวดกันดั้มเลยฮะแต่ทำสวยมาก
ส่วนสัญญาณเดิมก็ยังรับได้ปกตินะครับวิทยุใช่ยังใช้งานได้ปกติ้
รับได้ปกติใช่ไหมฮะ โอ โหบริษัทดีเขาทำสวยจริงครับ มาตรงนี้มาด้านหลังบ้างครับ
ด้านหลัง ด้านบนก่อนเลยพี่
ด้านบนนะ
ด้านบนจะเป็นสปอยเลอร์ครับ
สปอยเลอร์
อ่าจะเป็นสีดำเงาเลยครับ
สปอยเลอร์นะฮะ
ได้จะเรียก
แก๊ปกับสปอยเลอร์ต่างกันนะฮะแก๊ปมันจะสั้นนิดเดียว
ใช่อันนี้สปอยเลอร์ชิ้นงานจะใหญ่หน่อยครับ
ชิ้นใหญ่ผมว่าสวยกว่าพวกแก๊ปอีกนะแก๊ปหลังอะไรพวกเนี้ยฮะ ดูเหมือนแต่ว่าถ้าเป็นรถเก๋งพวกเขาจะใส่เป็นตูดเป็ด
ใช่ อันนี้เป็นสปอยเลอร์เลย
แต่กระบะเราจะใส่เป็นสปอยเลอร์แบบนี้เลย
ใช่ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีทั้งหมดสามชิ้นครับสเกิร์ตหลัง
ชิ้นนี้
ก็จะเป็นงานสีตัวตามตัวรถ
โอ้ครับ
ตัดดำเงาแล้วก็ตัดด้วยเส้นแดง
เส้นเส้นแดงครับ
จะมีทั้งหมดสามชิ้นเลยครับ
สามชิ้นคือเอาตัวนี้เป็นตัว Z ใช่ไหมฮะที่เรามาทำก็คือกันชนเรา
ใช่ครับ
คือลูกค้าไป
เราถอดออก ใช่ครับ
เราใส่ตัวสเกิร์ตชุดแต่งให้
ใช่ครับ
นะฮะ มีสามชิ้นด้วยกันนะครับบริษัทนี้ก็ทำมาเป็น งานละเอียดมากงานเนียนมากครับ ผมว่าแล้วลูกค้าท่านใดแต่งแบบนี้นะผมว่าเกิดบอกเลยเกิดสติ๊กเกอร์นี่ให้ด้วยไหมพี่
สติกเกอร์อันนี้จะเป็นชุดแยกต่างหาก
ก็คือมันอยู่ในชุด ชุดแยกต่างหากนะครับ
ใช่แต่ที่เราจะให้จะเป็นตัวนี้ครับ
ตัวไหนครับ
จะเป็นตัว S Sporty ตัวนี้เลย ด้านท้ายตรงนี้
อ๋อชื่อบริษัทเขา
ใช่ ใช่
โฆษณาเขาหน่อยอะไรสิ่งเนี้ยฮะ
เกิร์ก็เราก็จะแถมสติกเกอร์ด้านท้าย
อืมนะฮะดูจากตรงนี้นิดนึงครับ ชุดแต่งรอบคันของบริษัท S-Sporty สวยไหมฮะงานดีสีตรงรุ่นทุกอย่างเนียนหมด แบบนี้นะฮะโอ้โหลูกค้าท่านใดสนใจเดี๋ยว พี่ปักลิงก์ไว้ใต้โพสต์ให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวเราจะปักลิงก์ไว้ใต้โพสต์นะครับว่า
ครับผม ได้ครับ
ลูกค้าท่านใดสนใจกดลิงก์ใต้โพสต์ได้เลยอ่าหรือโปรโมชั่นลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่นที่จัดเต็มชุดแต่งแบบนี้ก็ทักพวกเราได้ครับ
ได้
ที่ปรึกษาการขายทุกคนของ TeamB ยินดีต้อนรับ จัดโปรโมชั่นแบบนี้ให้ลูกค้าทุกคนครับผม วันนี้ก็ขอบคุณพี่วันมากๆครับสำหรับข้อมูลชุดแต่งของ
ครับครับ
S-Sporty นะฮะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ ต้องลาไปก่อนนะฮะรอบหน้าเราจะมีอะไรมารีวิวให้ฟังกัน รอติดตามได้ครับกดกระดิ่งกด subscribe ไว้ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ